นี่ครับวันนี้พบกับช่องจิ๋ตเที่ยวกินแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพามาเที่ยว บ่อน้ำร้อนป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ มาทุกปีก็ ต้องมาถ่ายทุกปีนะครับ เพราะว่าช่วงเย็นๆแวะมาต้มไข่ต้มอะไรกินทานเล่นๆบรรยากาศดีครับ อดไม่ได้ที่จะไม่แวะครับ ทางที่จะไปถนนแม่อาย ไปลอยแม่สลองไปอำเภอฝางไปอะไรก็ได้นะครับ นี่เราก็จะพาไปต้มไข่นะครับ มาทุกปีก็อดไม่ได้ที่จะต้องมาต้มไข่ ตรงนี้ครับเป็นบ่อน้ำแร่นะครับ อาบน้ำแร่ แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็เลยต้องปิดไปชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบ่อต้มไข่นะครับ ที่นี่จะมีบ่อน้ำร้อนธรรมชาติที่ ร้อนมากๆสามารถต้มไข่ได้เลยนะครับ มีหลายบ่อด้วยนะครับ เลือกบ่อได้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีแล้วก็จะมีที่แบบแช่ทงแช่เท้านะครับ อันนี้ก็คือบ่อต้มไข่นะครับ นี่ครับบ่อต้มไข่ ร้อนๆเลยครับ ร้อนแบบ เดือดปุดปุดปุดอย่างนี้เลย
ต้มนี่อะ เป็นต้มฝั่งโน้นจ้ะ
ต้มฝั่งนี้แหละเอาเลย เดี๋ยวค่อยไปถ่ายฝั่งนู้นต้มฝั่งนี้ นี่ครับ
ต้มกิน
แล้วจะมาจับเวลาด้วยนะครับ ตอนนี้ 5:25นะครับ สัก 5:30เราลอง มาดูว่าสุกไหม
หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสัก 5:30มาเจอกันนะครับ ว่ามันจะสุกไหม
อุ้ยน้ำเดือดพุดพุด
ร้อนไม่ร้อนดูเลยครับ แบบร้อนแบบเดือด
มีควันนั่นน่ะ
เดือดแบบปุ๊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 บเลย
ต้มตรงกลางนี่
น่าจะเป็น 100 องศาได้ครับ ตรงนี้มีปลา มีอะไรบ่อต้มไข่ บรรยากาศดีครับต้องเย็นๆมานั่งพักผ่อนมาเดินเล่นได้ครับบรรยากาศดีมาก บ่อน้ำเร่ฮอนเซียน ปิดอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราดูสัก5 นาทีเดี๋ยวมาเจอกันครับ ยิ่งหน้าหนาวยิ่งร้อนนะครับ ยิ่งหนาวเท่าใดยิ่งร้อนเท่านั้นนะครับ ดู ร้อนมากๆเดี๋ยวเจอกันอีกสัก 5:30นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะสุกไหมรอลุ้นกันครับ5 นาที หลังจากเราต้มไปประมาณ5 นาที 6 นาทีนะครับ แล้วก็จะมาลองเอาไข่นกกระทาออกลงมาว่ามันสุกป่ะครับ เอามา เดี๋ยวจะลองเอาไข่นกกระทา นี่ครับ ได้ยินเสียงไหมยิ่งหนาว ยิ่งร้อน ครับมาแล้ว เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าสุกไหม อันนี้คือ5 นาทีนะครับ
ร้อนอยู่มาแกะให้ ร้อนอย่างนี้จะแกะไง น่าจะสุกแล้วแหละ
โอ้ร้อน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  ร้อนร้อน อยากดูว่า5 นาทีมันสุก กำลังดี
โหสุกมากแล้วเลย
โอ้แสดงว่าเอ๋นะหน้าหนาวอากาศมันร้อน อากาศหนาวมันร้อนโอ้สุก
ดูดิ ใครเกยวะลูก อ่ะ
นี่แค่5 นาทีนะครับ5 นาทีสุกเลยครับ ร้อนไม่ร้อนขนาดเราต้มไข่ยางมะตูม ยัง4 นาทีนะครับทำไข่ยางมะตูม อันนี้5 นาทีสุกเลยไข่นก
พอแล้วครับ มันเดือดปุดปุด
มีก้อนหินเข้าไปเลย
อร่อยนี่
<laughs> ก้อนหินเข้ามาน้ำมันเดือดเกินไป
อร่อยหอมมากๆครับ
เฮ้ยน้ำมันกระเด็น
เดี๋ยว ไปดูรสแบบบ่อนะครับนี่ หอมหอม หอมฝุ่ง ได้กลิ่นนี่อุ่น โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปรีวิวรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็มีบ่อหนึ่ง มีฝั่งนู้นอีก 2-3 บ่อนะครับ แล้วก็มีที่ให้อาหารปลงอาหารปลาพาเด็กมาเล่นได้นะครับ นี่ครับ ช่วงเย็นมานั่งมีร้านอาหารนะครับช่วงนี้มีร้านอาหารนั่งตอนกลางวันมานั่งเล่นพักผ่อนกินข้าวได้นะครับ ครับวิวที่สวยครับวิวภูเขา อันนี้เวลาประมาณ 5:30 5:30 อากาศก็ ให้ดูนะครับที่ ป่าตึงเชียงราย 28 องศา เย็นๆสบายๆเหมือนอยู่ในห้องแอร์ นี่ครับมานั่งพักผ่อนให้อาหารปงอาหารปลา ตรงนี้ได้ครับ ก็มาค่ะ เริ่มผ่านมาทางนี้ก็ต้อง มาถ่าย มาพักผ่อนตรงนี้ทุกปีครับ ตรงนี้ก็ให้อาหารปลา ตรงนี้ก็บ่อเอาไม้มาแช่ทงแช่เท้านะครับ แช่เท้าตรงนี้ได้นะ จะร้อนตามลำดับ ของชั้นขึ้นไปนะครับ ข้างล่างจะเย็นสุดแล้วก็จะร้อนขึ้นมาอุ่นขึ้นมาอุ่นขึ้นมา อุ่นขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ร้อนตามลำดับขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกบ่อนะครับ อีกบ่อ 2-3 บ่อเลยครับตรง นี่ครับต้มเลยเหมือนกันครับ นี่ก็จะร้อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับร้อนตามลำดับแต่รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะเริ่มปิดน้ำแล้วช่วงเย็นๆครับ ปกติน้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ วิวแบบ วิวภูเขาแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีน้ำพุร้อนพุ่งออกมาแบบนี้นะครับ รู้สึกเขาน่าจะปิดน้ำได้ยังไงครับปกติตรงนี้ก็มีน้ำหมดนะครับ ปิดปรับปรุงเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าปิดช่วงโควิด บรรยากาศตรงนี้ไปออกกำลังกายก็ได้นะครับยิ่งออกกำลังกายได้นะครับ นี่ครับ เป็นยังไง ป้องกันโควิด -19 ไวรัสโควิด -19 งดเล่นน้ำพุ โดยเด็ดขาดอ๋อ ช่วงนี้เรียนไม่ได้ นี่ครับ แบบ แรงมาก นี่แบบนี้เลย ถ่ายแบบใกล้ๆเลยอะ ร้อนนะครับนี่ทำเล่นนะครับร้อนเลย ก็จะมีผู้ก่อคอนเซียนอยู่แถวนี้ครับ นี่ครับเป็นคล้ายๆเป็นโซนสุขภาพครับวิ่งออกกำลังกายได้ครับรอบๆแถวนี้ เย็นๆแล้วก็วิวเขาสวยๆอย่างเงี้ยครับ ดูครับวิว มาทุกปีก็ต้องแวะทุกปีครับ เพราะว่ามัน น่านั่งจริงครับ บรรยากาศ โอเคครับประมาณนี้แหละครับเพราะว่าอัปเดตให้ทุกปีอยู่แล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเลยนะครับ จะได้มีกำลังใจ พาเที่ยวเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ